สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
ดูเหมือนว่าเรื่องที่ทาง NASA จะมาขอใช้พื้นที่อู่ตะเภาของบ้านเราเนี่ยในการเป็นพื้นที่ในการทำวิจัยเรื่องสภาพอากาศ จะไม่มีความแน่นอนแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรัฐบาลจะเดินหน้าเพื่อให้ NASA เข้ามาใช้พื้นที่หรือเปล่า ล่าสุดนี่ท่านท่านรัฐมนตรีปลอดประสบบอกว่าตอนนี้ยังติดอยู่ว่า เรื่องนี้มันเข้ามาตราหนึ่งเก้าศูนย์ต้องเข้าสภาหรือเปล่าโอเคในส่วนตัวนี้บอกว่าเห็นว่าไม่เข้า แต่ก็ชัดเจนว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะเสนอเรื่องที่จะเดินหน้าต่อไปทีนี้คุณสุภลักษณ์มองเรื่องนี้ว่าจริงๆปัญหาเนี่ยที่รัฐบาลไม่เดินหน้าต่อเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร
ก็เรื่องนี้เป็นเป็นการเมืองนะเป็นการเมืองภายในประเทศ
อืม ค่ะ
มากกว่าเรื่องปัญหาทางยุทธศาสตร์อย่างที่พูดพูดกันพวกส่วนใหญ่พูดกันเรื่องอื่นเนี่ยแต่เรื่องหลักก็คือเรื่องการเมืองภายในประเทศเพราะว่า รัฐบาลไม่กล้าที่จะเอาเรื่องนี้เข้าไปมันมีสองเหตุผลถ้าสมมติว่ารัฐบาลทำเรื่องนี้ต่อไปโดยที่บอกว่าเหมือนที่กฤษฎีกาให้คำแนะนำ
ว่าไม่เข้ามาตราหนึ่งเก้าศูนย์
กรมสนธิสัญญาและกฎหมายของกระทรวงต่างประเทศให้คำแนะนำว่ามันไม่เข้าแล้วถ้าทำต่อไปมันเป็นอำนาจของครม.แล้วถ้าเกิดฝ่ายค้านซึ่งมีความชำนาญเรื่องนี้นะครับเอาเรื่องนี้เข้าไปถึงศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเรื่องนี้น่าจะต้องเข้ามาตราหนึ่งเก้าศูนย์ทีนี้ถ้าเราดูบรรทัดฐานของศาลรัฐธรรมนูญที่ได้วินิจฉัยคดีคล้ายๆกันเนี่ยมาก่อนเช่นกรณีปราสาทพระวิหารเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มันเข้าแง่แง่เพราะว่ามันสามารถที่จะตีความนอกตัวบทได้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอำนาจอธิปไตยเพราะว่าอนุญาตให้เครื่องบินของต่างชาติขึ้นมาบินเหนือน่านฟ้าไทยเก็บตัวอย่างสิ่งที่เป็นทรัพยากรของไทยเขาอาจจะทำอะไรก็ไม่รู้อันนั้นสามารถตีความได้นะครับ
อืม อืม ค่ะ
เมื่อถ้าดูบรรทัดฐานแบบนี้แล้วก็แปลว่าโอกาสที่รัฐบาลจะแหยงเนี่ยผมว่ามีมากสองถ้ารัฐบาลคิดว่าตัวเองมีอำนาจต่อไป
อืม
ไม่ทำแล้วเอาอย่างนั้นเชื่ออย่างที่ฝ่ายค้านบอกแล้วเอาเข้าสภา เอาเข้าสภาเนี่ยก็ใช้เวลานะครับเพราะว่าถ้าเข้าหนึ่งเก้าศูนย์ จะใช้เวลานานเท่าไหร่ในการอ่านและใช้เวลานานเท่าไหร่ในการอภิปรายจะใช้เวลานานกว่าจะอนุมัติจะผ่านหรือไม่ผ่านยังไม่แน่ใจว่าจะผ่านสภาได้อย่างไร
ค่ะ อืมตอนนี้ปิดสมัยประชุมด้วย
ตอนนี้ก็ปิดสมัยประชุมด้วยแล้วเมื่อไหร่จะได้เอาเข้าเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
หรือเข้าอาจจะมีชะตากรรมเดียวกันกับที่บันทึกการประชุมสามฉบับของไทยกัมพูชา
อืมที่ยังคาอยู่เลย
สมัยรัฐบาลที่แล้ว เอาเข้าตีความกันตั้งนานว่าตกลงต้องเอาเข้าหรือไม่เข้าสุดท้ายเอาออกแล้วไม่มีความหมายอะไรเลย
อืม อืมค่ะ
มันก็เป็นปัญหาในทางกฎหมายระหว่างประเทศไทยค่อนข้างของของประเทศไทยเองนะค่อนข้างมากซึ่งมีแนวโน้มว่าโครงการนี้อาจจะถูกแขวนนานนะครับ
อืม อืมอันนี้คือมุมที่คุณสุภลักษณ์มองว่าเป็นเรื่องการเมืองภายในแหละ ทีนี้มีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ
เรื่องอื่นมีนิดหน่อยปัญหาในทางยุทธศาสตร์ก็คือมันก็มีความห่วงกังวลแล้วของของนักยุทธศาสตร์ทั้งหลายแหล่ในประเทศไทยนะครับว่ามันอาจจะเป็นโครงการซึ่งบังหน้าให้กับการวิจัยทางการทหารหรือการวิจัยเพื่อวัตถุประสงค์ทางการทหารหรือใช้อู่ตะเภาเพื่อเป็นที่
อืม
ซ่อนอาวุธไฮเทคทั้งหลายแหล่ในการในยุทธศาสตร์ใหญ่ของสหรัฐในการเข้ามาควบคุมจีนในในย่านนี้อันนั้นอันนั้นมันสำหรับผมอาจจะ
ค่ะ อืม คือ กระทบเรื่องความสัมพันธ์กับจีนหรือเปล่า
อาจเป็นไปได้อาจหรืออาจเป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันก็มีมีเรื่องนี้พูดกันมากนะครับรัฐบาลอาจจะเอาเรื่องนี้มาอยู่ในการพิจารณาบ้างเล็กน้อยก็ได้แต่ว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากนักเพราะว่ามันสามารถบอกกับจีนได้เพราะว่าจริงๆไทยก็เป็นผู้ประสานงานระหว่างจีนอาเซียนอยู่นะ
อืม ค่ะ
ไทยอาจจะสามารถหรือว่าแม้แต่เชิญจีนเข้ามาร่วมก็ได้โครงการอย่างนาซานี่เคยทำแล้วที่ฮ่องกงปัญหาเรื่องจีนไม่ค่อยเป็นปัญหาซีเรียสเท่ากับปัญหาใหม่ภายในประเทศไทยเองนะครับ
อืม อืม ก็คือที่เห็นชัดเจนก็คือท่าทีของรัฐบาลที่จู่ๆก็คือเหมือนกับว่ากลับลำจากตอนแรกนี่ก็คือดันให้เดินหน้าเต็มที่ตอนหลังก็เปลี่ยน
เพราะผมว่าถ้าดูดูทัศนะของของ ศาลดูทัศนะของสื่อมวลชนดูทัศนะความเห็นสาธารณะผมคิดว่ารัฐบาลกลัวถ้าเป็นผมเป็นรัฐบาลผมก็กลัวยังไงก็ดันไม่ผ่านนะเพราะว่าโอกาสที่จะไปตายแล้วจะตายน้ำตื้นด้วยเพราะว่าถึงขั้นนี้คือรัฐบาลล้มได้นะครับมันเหมือนกรณีอื่นๆผ่านมาแล้วถ้าคุณอาจจะถูกถอดถอนด้วยการทำเพราะว่าทำผิดรัฐธรรมนูญ
อืม ค่ะ อืม อืมเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่รัฐบาลก็คงจะต้องแขวนเรื่องนี้เอาไว้ก่อน
ซึ่งอันตรายนะครับ ก็อย่างน้อยกว่าสถานการณ์ ในประเทศอาจจะดีขึ้นหรือว่าทัศนะของคนไทยทัศนะของฝ่ายค้านอาจจะเปลี่ยนแปลงไปหรืออย่างไรเพราะว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลบอกว่าเรื่องนี้เคยมีมาตั้งสมัยก่อนแล้วเนี่ยก็ต้องรอดูนะว่า
อืม
ข้อมูลอันใหม่ที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันจะได้ผลหรือไม่ได้ผล
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามดูต่อไปค่ะว่าสุดท้ายแล้วรัฐบาลจะตัดสินใจเรื่องเรื่องนี้ยังไงค่ะ